ไป อ้าว นักเรียนครับวันนี้สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคน ปรบมือให้คนที่มาเรียนหน่อย อ่ะ วันนี้เตรียมใบงานเลย ใบงานเรื่องอะไร ใบงานเรื่องอะไร อ่านให้ฟังหน่อยเร็ว เปเป้อ่านให้ฟังหน่อยใบงานเรื่องอะไรเปเป้
Zile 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 eu alerg, iar mile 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 mile.
แป๊บนึงนะครับ
ณัฐกิจอ่านให้ฟังหน่อยเร็ว เรื่องอะไร
นี่ไงครู
เงียบ เงียบเป็นเป่าสากเลย
ไปไหนวะเนี่ย
เออไปไหนวันเนี้ยไปไหนวันเนี้ย
เขาใช่แบบนี้ไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ ใช่สิ ใช่ไง ใช่ไง นั่นแหละ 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 ใช่เลย มันชื่อว่าการอะไรนะ การอ่านคู่มือใช่ไหมเออ วันนี้เรียนก็เรื่องการอ่านคู่มือ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
<laughs> โอ้ย เอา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  ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีแค่
เฮ้ย
มีแค่นี้ก็ไม่เป็นไร มีแค่นี้ก็ไม่เป็นไร เรา ทำได้กันอยู่แล้ว อธิบายนิดเดียวไม่ยากนะครับ อธิบายนิดเดียวไม่ยาก เนาะ โอเคนะ ไหนชู ชูกระดาษหน่อย ชูใบงานให้ดูหน่อยเร็ว
อ่า
ชูใบงานให้ดูหน่อยเร็ว โอเค อ่ะน้ำนิ่งชูหน่อย
อ่ะ ชูใบงานให้คุณครูหน่อย เร็ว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  เอาเดี๋ยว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  capture ก่อนนะ น่ารักมาก <laughs> น้ำนิ่งจะหัวเราะเสียงครูทำไม อ่ะ เปลี่ยน
อ่ะเอาเสียงนี้ก็ได้ งั้นครูเอาเสียงนี้ก็ได้ไหมอ่ะ
โห
อ่ะ
ฮัลโหล
อ่ะ พร้อมไหม อีกมาแล้ว อีกมาแล้ว
Zile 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 eu alerg, iar mile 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 mile.
ปรบมือให้เสียงเอกหน่อยครับปรบมือให้เอกหน่อย <laughs> เออมัวไปทำอะไรมาเอกมัวไปทำอะไรมา เอกมัวไปทำอะไรมา
ลืมครับ
อะ
เล่นครับ
เล่นอะไรเล่นอันนี้เปล่า ใช่ไหม
เอกเกม
ใช่เปล่าเล่นอันนี้หรือเปล่า อ้าวโอเคนะครับวันนี้เรามาเรียนกันเรื่อง นี่เลย
ไอ้เล่นยา
เออเอกเล่นยา กูจะแชร์หน้าจอแล้วนะ จะแชร์หน้าจอเป็น นี่เลย เห็นไหมครับ ถ้าเห็น
ครับ
อ่าถ้าเห็นช่วยอ่านให้ฟังหน่อยว่าเรื่องอะไร
การ การอ่านคู่มือครับ
โอ้ยแสดงแสดงว่าเน็ตเธอแรงมากปรบมือหน่อยเร็ว ฮัสซิว เอาไปหนึ่งเพลง <laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับการอ่านคู่มือเอาใบงานขึ้นมาด้วยนะเอาใบงานขึ้นด้วยการอ่านคู่มือเป็นยังไง ไปดูกัน intro มา
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
อ่าต่อไป เสียงโทรศัพท์ใครดังติ้งเนี่ยอุ๊ยโทรศัพท์ครูเหรอ โทษทีโทษสองทีเลยก็ได้ อ่ะการอ่านคู่มือนะครับนักเรียน การอ่านคู่มือคืออะไร นักเรียนเคยซื้อโทรศัพท์อ่ะไม่เคยหรอกนักเรียนซื้อโทรศัพท์มาหนึ่งเครื่องนักเรียนจำได้ไหม แล้วมันจะ
ทำได้ครับ
เออแล้วมันจะมีคู่มือให้นักเรียน ให้นักเรียนหนึ่งอันอะหนึ่งเล่มอะ ถามว่านักเรียนอ่านบ้างไหม
ไม่ครับ
อ่านบ้างไหม
ไม่อ่านครับ
เออไม่อ่านเลยนั่นแหละ เป็นอันนั้นคือคู่มือ นะครับ คราวนี้ คราวนี้เราจะทำยังไงให้ อ่า จะทำยังไงให้คู่มือ ที่เขาให้มาเนี่ย มีประสิทธิภาพเราก็ต้องอ่าน อ่านแล้วเราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับอ่านแล้วเราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ แล้ววันคราวนี้ คราวนี้ เมื่อนักเรียน อ่านคู่มือแล้วเมื่อนักเรียนอ่านคู่มือแล้ว นักเรียนก็ต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ถามว่าใช้ยังไง ใช้ยังไงเช่นขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ยขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ย อ่าขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ย มันจะมีคู่มือ หรือรถทัวร์ก็ตามมาให้เราทำปฏิบัติยังไงบ้างเช่นจะกินน้ำกดอะไร จะกินก๋วยเตี๋ยวสั่งยังไงจะกินข้าวสั่งยังไงอ้าวไปดูนะครับไปดู ไปดูเนาะไปดู อ่ะคราวนี้การอ่านคู่มือ การอ่านคู่มือนะครับ เสียงครูชัดเนาะ ถ้าไม่ชัด ก็ฟังไปก่อนเดี๋ยวเอา อ่า stream เนี้ย ไปลงใน YouTube แล้วก็ไปกดลิงก์อ่านเอานะ อ่าชยากรเปิดกล้องได้ไหม ชยากร เปิดกล้องได้ไหมครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก Welcome to Calling Melody
Zile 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 yo aler gal mile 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 mile.
ไม่เอานะตอบโต้กันหน่อยแล้วเด็กๆเอออย่าอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งนะอย่านิ่งอย่านิ่ง อย่าเป็นน้ำนิ่งทีน้ำนิ่งน้ำนิ่งนิ่งอยู่เรื่อยเลย อย่ามานิ่งนะอย่ามานิ่งแถวนี้เลยเดี๋ยวทุบนะรู้เปล่า อ้าวการอ่านคู่มือนะครับสำหรับเรื่องการอ่านคู่มือเนี่ยเมื่อได้รับคู่มือมาแล้วเนี่ยเราทำยังไงบ้างก็คือ ต้องตั้งใจอ่านข้อความนั้นอย่างละเอียดนะครับต้องตั้งใจอ่านข้อความนั้นอย่างละเอียด อ่านซ้ำถ้าไม่เข้าใจ นะครับและต้องอ่านทุกส่วนของคู่มือนะครับ คำว่าคู่มือเนี่ยมันสำคัญมากนะครับนักเรียนอย่ามองข้าม เช่น เรา ต้องการจะเล่นเกมเนี้ย สักหนึ่งหนึ่งเรื่องเนี่ย เราต้องอ่านคู่มือว่าไอ้เกมเนี้ยมันทำยังไงอย่างน้อยเราไม่อ่านเราก็ต้องไปหาคนที่เขาอ่านให้ฟังใน YouTube อ่ะที่เขาชอบ stream อ่ะใช่ไหม เออที่เขาชอบ stream ให้เราอ่ะเราก็ต้องไปอ่านมาว่าเอ๊ะไอ้คู่มือนี้มันทำยังไงนะไอ้เกมนี้ทำยังไงนะเหมือนกันกับการประกอบเครื่องบิน เขาก็ต้องใช้อะไร อ่านคู่มืออย่างละเอียดอย่างเครื่องบินเนี่ยผิดพลาดไม่ได้นะครับ นะครับเพื่อความเข้าใจอย่างชัดเจนต่อไปข้อสอง อ่านเข้าใจแล้วต้องจำรายละเอียดได้ว่าต้องทำอย่างไรขั้นตอนมีอย่างไรบ้าง จะได้ทำตามขั้นตอน นั้นได้อย่างถูกต้อง อ่ะอันนี้ เป็นสิ่งสำคัญนะครับการซ่อมรถเหมือนกันอ่าไหนไหนไหนมหนึ่งใช่ไหมมหนึ่งใช่ไหมมหนึ่งได้ไปเรียนที่ สารพัดช่างใช่ไหมครับ ไหนใครเรียนเรื่อง ใครเรียนเรื่องการอ่าน อ่านไอ เอ้ยไม่ใช่สิการซ่อมเครื่องยนต์เล็กไหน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 ใครเรียนการเรื่องไอเรื่องการซ่อมเครื่องยนต์เล็กเรื่องอะไรแก๊สโซลีนอ่ะชูเลขหนึ่งให้ครูดูหน่อยเร็ว ชูเลขหนึ่งหน่อยชูเลขหนึ่งหน่อย อ้าวงั้นถามรายบุคคลเลย ณัฐกิจเรียนเรียนที่สารพัดช่างเนี่ยไปเรียนอะไร
เกี่ยวกับช่างไม้ครับ
อ่าช่างไม้ อ่าวรโชติเรียนอะไรครับ อ่าเห็นปากงับงับน่าจะเป็นช่างไม้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ๋อนะต่อไป
ทั้งสองลูกครับ
ชยากรเรียนเรื่องอะไรที่ไปสารพัดช่างอะครับ
ผมรู้ว่าปิดใหม่ ครับ
อะไรนะลูก
ไม้ครับ
อ่าช่างไม้ ปาลินีหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมคนสุดท้ายเนี่ย ก่อนน้ำนิ่งเนี่ย ที่มีรูปพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงอะ หนูเรียนเรื่องอะไรลูก
ช่างเถอะอุปกรณ์
ก ไอ้ตายที่ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดไม่ได้ยินเสียงเธอเลยเอาต่อไปน้ำนิ่งเรียนเรื่องอะไร น้ำนิ่ง
จำกันไม่ได้
น้ำนิ่งเรียนเรื่องอะไรคะ
เอาไปเรียนอะไรล่ะตอบเขาดิ
Zile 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 yo alerg gal mile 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 mile.
ไม่สนใจครูเลยอ่ะปารินีใช่ไหมไปไหนแล้วเห็นแวบๆอ่ะปารินีเรียนอะไรลูกปารินี
คะ
ปารินีไปสารพัดช่างในหนูไปเรียนเรียนวิชา อ่าวิชาชีพอะไรลูก
เอ่อเย็บผ้าค่ะครูค่ะ
นี่สาวโรงงานเอาไปหนึ่งเพลง <laughs> อ้าวอันนี้อันนี้ใครเนี่ยที่ว่า ชื่ออะไรนะเทียรัตอะไรวะเนี่ย เป็นน้องอะไรเอ่ย ศศิการใช่ไหม ใครก็ได้ช่วยตอบครูหน่อยเร็วครูต้อมจะได้รู้ไงเวลาเช็คชื่ออ่ะครูต้อมไม่รู้อ่ะ
คะ
ผมไม่รู้มันกัน
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยที่เขาปิดไมค์อยู่เนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ
ที่มีผู้ชายใส่ใส่หมวกอ่ะ ชื่อชื่อชื่อเพื่อนเราชื่ออะไรนะ
เขาครูผม
ครูเช็คชื่อให้ไม่ได้นะเพราะว่าครูจะเช็คได้แค่ณัฐกิจ อ่า ชยากรวรโชติปารินีแล้วก็อ่ากนกเท่านั้นแหละ ตรงนั้นครูเช็คให้ไม่ได้เลยนะ คนที่เข้าเรียนคือมีแค่นี้นะครับ <laughs> โอเค โอเค นี่แหละต่อไปข้อข้อข้อสามถ้าข้อความยาวเราอาจสรุปเป็นข้อความสั้นๆนะครับ สรุปเป็นข้อความสั้นๆยังไงตามความเข้าใจเราอะ เราอ่านยังไงเราก็เข้าใจอย่างนั้นย่อความมานะครับ นะไปเรื่องย่อความอย่าไปอย่าไปพาดพิงอันนี้เรื่องการอ่านคู่มือ เออ เราจดใส่กระดาษบันทึกแล้วก็ ทำความเข้าใจเป็นเป็นของตัวเราเองนี่แหละการอ่านคู่มือก็มีอยู่แค่นี้นะครับเอาคราวนี้มาดู มาดูงาน เห็นไหมเห็นงานยัง หน้าจอครูที่แชร์ไปเห็นยัง เห็นยังเหมือนของเธอไหม เหมือน
เหมือนครับ
เหมือนไหมครับ เหมือนของเธอไหมครับ เหมือนไหมครับ อ่ะเหมือนนะเหมือนนะไม่ตอบแสดงว่าเหมือนนะครับชื่อว่าการอ่านคู่มือ การอ่านคู่มือเนี่ยตรงกับตรงกับมาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเรื่องการอ่านนะครับ ตรงกับมาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องการอ่าน อ่า มหนึ่งทับเจ็ดมหนึ่งทับเจ็ดปฏิบัติตามคู่มือปฏิบัติตามคู่มือและ ปฏิบัติตามคู่มือแนะนำวิธีการใช้งาน แนะนำวิธีการใช้งานแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากมากมายนะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียน ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เออให้นักเรียนอ่าน เนี่ยตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ อ่ะเรื่องอะไรล่ะใครไม่สามารถรับวัคซีนได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่มืออย่างหนึ่งนะครับเขาคัดคัดสรรมาเห็นไหมทันไหม อ่าทันต่อเหตุการณ์ไหมครับคู่มือครูต้อมเนี่ยทันต่อเหตุการณ์ไหมลูก ทันต่อเหตุการณ์นะครับเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรอ่านคร่าวๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร นักเรียนครับ อย่าให้ครูพูดคนเดียวครูเหงา เปิดไมค์แล้วคุยกับครูด้วย
เรื่องวัคซีนครับ
อ่าเรื่องอะไรนะครับณัฐกิจขออีกหนึ่งรอบครับขอดังๆครับ
วัคซีนครับ
เอาเรื่องวัคซีนหนึ่งเพลงจัดไป
Zile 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 eu alerg Gal mile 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 mile.
อ่าปรบมือให้ณัฐกิจหน่อยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อ่ะเรื่องวัคซีนวัคซีนมีกี่ตัวที่เขาบอกมาเนี่ย ในข้อความเนี่ย มี มีแอสตราเซเนกาเห็นไหมที่ครูทำไว้เนี่ยแล้วก็จากซีโนแวคแล้วก็อะไรนะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอ่ะคราวนี้นักเรียนอ่านคู่มือตรงเนี้ยใครที่ไม่สามารถรับวัคซีนได้แล้วก็ตอบคำถามกี่ข้อครับ
สามข้อค่ะ
ถุยสามข้อตรงไหน <laughs> ถุยสามข้อตรงไหนลูกสาวลูกชาย กี่ข้อครับ กี่ข้อครับ
ก็
ห้าข้อครับ
ห้าข้ออู้เยี่ยม ยู
ก็พูด
ไม่ต้องพูด
ก็ก็พูด
<laughs>
พูดก่อนใครอีก
ไม่เกี่ยว
โอเคนะ อ้าว ก็ หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยว ทำส่งไหนๆลูกส่งไหนๆในอัลบั้มอะไรครับ
อัลบั้มภาษาไทยครูต้อมครับ
เยี่ยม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 เลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าวหลังจากนี้ทำใส่อัลบั้ม ภาษาไทยครูต้อมนะครับถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมานะครับวันนี้มีเรียนกี่คนหนึ่งสองสามสี่ มีอยู่ห้าคนนะครับ มีอยู่ห้าคนน่ารักจังเลยเมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งครูไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับครูก็เลยเช็คชื่อให้ไม่ได้จริงไหม อ่ะอ่ะ
ครูคะ
ว่าไงลูกพูดมาเลย ว่าไงครับว่าไงครับ
ส่งไม่เกินกี่โมงคะครูคะ
อ๋อเป็นคำถามที่ดีครับส่งไม่เกิน สามทุ่มนะครับสามทุ่มแต่ไม่ใช่ว่า อ่าสองทุ่มสี่สิบห้าเธอมาส่งสองทุ่มห้าสิบเก้ามาส่งนี่โอ้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเธอจะต้องนอนนะครับครูจะต้องสรุปงานส่งอีกทุกคนเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
สองทุ่มทีได้ไหมครับ
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วจัดเพลงไป
เดี๋ยว
อะไรนะ
พูดแล้ว อืม
เอ้ยโยโยโย อ่าสำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันวัน พรุ่งนี้ใช่ไหมมีวันไหนต่อเนี่ยพรุ่งนี้ไหม มีวันไหนนะมีวันไหน เออโอเคนะครับเจอกันวัน วันนั้นแหละวันที่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็หลังจากนี้ หลังจากนี้นะครับ ให้นักเรียนทำอันนี้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะครับไม่เกินอะไรไม่เกินเวลากี่นาฬิกาครับ
สองทุ่ม
no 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 สามทุ่มครับสามทุ่มฮะสามทุ่มหรือยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
สามทุ่มอีกหนึ่งวิ
อ่ะสำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ออกไปเลยนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูออกคนสุดท้าย
ยาวไปไว้เลย
one two three four อ้าว
ฮะ
ไม่อยากออกแล้วสิไม่อยากออกอ้าวอยู่กันยาวๆไป
เราไปเรียน
อ่ะถ้าไม่อยากออกทำงานแล้วก็ส่งตอนนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าเวลายังไม่หมดนะครับ ครูรอได้ครูรอได้ฟังเพลงไปเรื่อยๆเพลงยาวๆนะแล้วก็ส่งมาเลย เดี๋ยวเป็นดีเจเองวันเนี้ย
ครูครับมะม่วงผมอร่อยนะ
ไม่เห็นเอามาฝากเลยบ้านอยู่แค่เนี้ยแน่จริงก็มาสิครับอะซิว
เนี่ยเขาแอบเอาละข้างทางครับ
วันนี้ผมรักแค่สี่ลูกแล้วครู
อ่ารักขโมยไม่ดีนะครับตกนรกหมกไหม <laughs> อ้าวยังไม่ต้องออกก็ได้นะเวลาเหลือเยอะตอนนี้ก็ว่าระหว่างนี้ทำไปงานไปก่อนนะครับ ถ้าทำจบในชั่วโมงเลยการบ้านก็ไม่มีเนาะ ง่ายสบาย ฟังเพลงยาวๆไป request กันมาได้นะจะเป็นลูกทุ่งรำวง ได้เลยนะครับ จะขอ จะขอเพลงอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ รู้เปล่าครับ
ไปทำงานแล้ว
อ่ะไปทำงานแล้วไปทำงานแล้ว อ่ะเอาคอพับไปดีกว่าเนาะคอพับ จัดไป
เด็กเสพโป้งลาง
One two three four เอ้า พับพับพับ พับพับพับ ลับลับลับ
แฟนมึงได้น็อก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 ก็แดกนานสารตอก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 รีมา
ณัฐกิจครับอย่ามัวแต่ทานมะม่วงนะครับลูกงานมันจะไม่เสร็จนะครับ น้ำนิ่งคะ
น้ำนิ่งค่ะ กนกพัดจันสิงห์ อย่าลืมทำนะจ๊ะ <laughs> ชยากรว่าไง ชยากรอย่ามัวแต่ หัวแตกไปเด
คนยังไม่เมาหน้าตาดีหน่อยวะ
โป้งแตก
ใครเมาก็ดูแลเพื่อนด้วยนะ ดูแลหมู่ด้วยนะครับผม
สู้หรือเปล่าเปเป้ ถ้าสู้ก็มา
มาเลยมาพีพีกัน
ขอดูมือคนโสดคืนนี้หน่อยเว้ย
อ่า สวัสดีครับนักเรียน <laughs>
เตรียมตัวไปเอาเพลงผมปิ๊บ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมละ
แม่ง fucking รีบ
ไม่ดิบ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 โยเพลงผมคนละวิบละวับละวิบละวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาซะ เอาเยอะจนละ
อ่ะอย่ามัวทำนะฮะอย่ามัวทำเล่นอยู่นะครับส่งงานนะครับ ธนกิจครับธนกิจ
อยู่อยู่แล้วเอาว่ากูไม่อะไร
ชา
แล้วว่าคุณนั้นไม่เท่าไร มือละฟองนี่และสร้อยและทองเป็นของดีเอาแหวนเพชรในนาฬิกาผมไม่ได้ยืมใครผู้หญิงก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ เข้าไปจับอันแล้วขยับไป
ชาชา
ไม่อะไรเลยแต่อยากชี้ให้เธอเอาไปชีวิตที่สุขสบายไป
One two three four
เอาเพลงผม
คลิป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 แองฟม กิ้งลิฟ
เริ่มไปดิ
อ่านักเรียนครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ผู้หญิงไอ้อยากจะ
ดูแล้วนักเรียนจะเพลินเนาะไม่อยากออกจากห้องเรียนกันเลย ดีไหมทำเป็นแบบนี้ดีไหม ถ้าดี ขอเสียงหน่อยเร็ว
ดีค่ะ
เออไม่เหงาดีเนาะไม่ง่วงดีเนาะทุกวันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกวันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
สุดยอดปะครับถ้าสุดยอดขอเสียงแน่จ้า <laughs> แต่สุดยอดขอเสียงแน่จ้า โอเค สวัสดีครับนักเรียน ไปแล้ว สวัสดีครับ
หนูหาใบงานไม่เจออ่ะครูคะ
ว่าไงลูก
หาทำไว้ไหนอะครูคะ
อินทิราเธอเพิ่งมาเหรอเนี่ย ให้ตายสิซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดเข้าไปไหนตอนไหนก็แล้วเธอ เปิดกล้องสิ เปิดกล้องสิ อยากดูหน้าอินทิราจังเลย ที่แรกว่าจะไปไม่ไปแล้วอินทิรามาเนี่ย เปิดหน้าเร็วๆเลยนะ อินทิรา อ่า อินทิราจ๋า อินทิราคะ ครูพูดคนเดียวแล้วเนี่ย เปิดกล้องเลยค่ะ
เข้ามาตอนก็เสร็จแล้ว
Zile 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 eu alerg, iar mile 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 mile.
<laughs>
I like it, I love it, I want some more.
อ่ะ โอเคนะครับ ไว้แค่นี้นะครับ ไปละ ไปจริงๆแล้ว ไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ